กราบสบายดีพี่น้อง สบายดียามค่ำๆ นะพี่น้อง พบพ้อกับช่องบ่าวภูไทคือเก่าพี่น้อง อากาศสดชื่นพี่น้อง ใบไม้เขียวอมทมพี่น้อง หญ้าก็เขียวกันพี่น้อง 6 โมงแล้วเด้พี่น้อง ส่ำนี้กะ ผู้เฮาเลี้ยวไปเห็นอมทมนะกล้าเลยพี่น้อง
ฮู้แล้ว
ฮู้แล้ว พี่น้องฮู้แล้วเนาะ พี่น้องเพิ่นฮู้แล้ว เพิ่นบอกคู่มื้อคู่มื้อ ห้อย บอกไป
รู้แล้ว พูดทำไมบ่อยๆ บ่าวภูไท
ฮู้ก็ให้พี่น้องฮู้อีกเนาะพี่น้อง งัวพี่น้องเอ้ย กินหญ้าอยู่
อย่านะ อย่าไป บ่าวภูไท เดี๋ยวคันขา
สาวการ์ตูนกำลังจักสิเฮ็ดหยังบัด
เฮ็ดด้ามเสียม
เฮ็ดด้ามเสียมพี่น้อง ไปหาหน่อไม้พุ้นแหละ
<laughs> สบายดีพี่น้อง
หาหน่อไม้พี่น้อง
เฮ็ดด้ามเสียมหาหน่อไม้
โอ้ย กินข้าว กินข้าวก่อน
ปีนี้แหละพี่น้องเอ้ย
กินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หิวข้าวแล้วบัดนี้ อ้าว พี่น้องบอกหยัง
ไปพี่น้องไปกินข้าว
อาหารเฮาพี่น้องเอ้ย บ่เป็นตาอยากพี่น้อง อาหารเฮากะปิ้งเขียดแห้งพี่น้อง แจ่วพริกดิบ
อยากบ่อยาก
คั่วไข่พี่น้อง ผักเฮา มีหมากแตง ผักกะหล่ำ โหระพานะพี่น้อง อยากบ่อยากก็จำเป็นเนาะพี่น้อง บ่มีแนวกินเนาะ ต้องกินไปเลยพี่น้อง กินเพื่ออยู่ท้องพี่น้องเอ้ย กินเพื่ออยู่ ไม่อยู่เพื่อกินเนาะ สบายดีพี่น้อง สบายดีรอบนึงพี่น้อง ปิ้งเขียดแห้งพี่น้องนี่ เขียดแห้ง คั่วไข่พี่น้อง อาหารบ้านเฮา แจ่วพริกดิบ กินคนเดียวพี่น้องเอ้ย สาวการ์ตูนบ่กินข้าว มาแล้วพี่น้องเด้อ ลงมือเลย คุยแจ่วพี่น้อง จั่งบ่เปลือง
นี่นะ รถเป็นไรจะไปตื่นถึงเหรอ จะว่าดีนะ โอ้ ลูกชายเขาตื่นแล้ว ยามใดสินอนบาดนี้
9 โมง ปิ้งเขียดแห้งแม่ไข่พี่น้อง สาวการ์ตูนเฮ็ดตากแห้งไว้
มันก็ดีใหญ่ๆ ส่ำแมงวัน มันบินแค่นี้แหละ
หมดเด้อ หมดเด้อ เสียงรบกวนนะพี่น้องเด้อ ยังพอเพิ่นม่วนอยู่วัดพี่น้อง เสียงเพลงภาษาฝรั่งพี่น้องเอ้ย
ภาษาปากี
บ่เห็นปานใดเนาะ บ่เห็นปานใด ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ บ่อยากเห็นปานใดพี่น้องเอ้ย ไกลโพดจังเนาะ
พอแล้ว
พี่น้องเห็นอยู่บ่ ไกล ไกลเติบเด้อพี่น้องเอ้ย
เห็นอยู่แล้ว
พี่น้องเห็นอยู่บ่
เห็น
กินคนเดียวก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง เจ้าคือบ่กินข้าว
กินน้ำล้างลูกก็สิให้
กินน้ำลังหมดแล้วหมดก่อนเด้อพี่น้อง
เบิดก่อนก็อาหารหาไว้เลย เยอะแยะหาบาทหางวดหามากินกิน
บ่กินง่วน
งัวก็บ่อยากแน่มันบ่ขึ้นเนาะ ลูกชายนอนตั้งแต่5 โมง ว่าตื่น นอนง่ายและบาดนี้นะ
6 โมง
เวลาแม่สิกินข้าวแล้วมันหูว่าตื่นโลด
6 โมงตอนนี้กะพี่น้องเอ้ย
3 ทุ่มลูกจะสินอนบัดนี้ นอนมาเถอะ เห็นวิกิ้งล่ะ วิกิ้งว่าล่ะเออ เอาวิกิ้งว่าล่ะเออ เออ จนมาวิกิ้งให้ตื่นนอนนี่เออ ไป วิกิ้งวิกิ้งอ้ายเอ้ย เอาวิกิ้งเลยนะเฮ้ย เอาจะชื่นเนอะ เอาจะชื่นจังเลย ลุกมาลุกมาลุกมากินข้าวนี่พอนี่ ลุกมาลุกมาลุกมา
มาเด้อกินข้าวนะพ่อ
ลุกเลยก็เอาส่งมาให้ลุงก่อน ก่อนลูกลาก่อน
ลูกชายก็ให้ขนาดเบ่งให้ขนาด
บิดคิงว่าละเบ่งไห บิดคิงอยู่นะชมเนาะ
เบ่งให้แล้วแอ้แอ้อยู่เนาะ
ถอยบิดคิงมีเสียงจังหน่อยถอยมีแหงถอยมาที่ตื่นนอนแห้งเดียว ตื่นนอนมาที่เดี๋ยวนี้ มา เอามานะเฮ้ย โอ้ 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 เฮ็ดอุบาทแท้พักบัดนี้ ผงทุกที่แสดงแท้ เนาะโช
จมท่านมากก็ได้แล้ว เดี๋ยวก็อิ่มจังกิน
กินแล้วนะ อาคุยังก็มาอ่อนแอแท้เด้นี่นะ กินอ่อนแอแท้เด้นี่นะ ใช่ โอ้ยเหยียบขี้ตมเป๊ะ
เพียงใคร ลงไว้
เสียงรถลุงไร
แล้วไทยให้เดียวนะบ่ อืมไปยัง
ไปยังบัด
เสียงวนขนาดพี่น้องเอ้ย เสียงรถจักรแม่นเสียงรถไทยพี่น้อง เพิ่นไทยหน้า แล้วเสียงยาพ่อเปิดเพลงอยู่วัด
มันก็บ่เข้าปานนั้นดอกเห็นว่าก็ได้ สาวหน่อยไปอยู่ในห้อง
หืม
สาวหน่อยไปอยู่ในห้อง โอ้โหลูกเขาตกใจ คนมาเด้อมาเด้อคนเอ้ยโอ้ตีนแม่นะ
พูด กินแม่ยัง
เหยียบขี้โบอะ ขี้โบ เหยียบขี้ต้ม
เว้าผู้ลาวกับพี่น้องเอ้ย สาวการ์ตูนนะเหยียบขี้โบ โอ้ย เว้าผู้ลาวเหยียบขี้ตมก็ไข่เนาะ เผ็ดคือแจ่วเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องว่าแจ่วเป็นแห้งนี่ ลูกชายอยากกินข้าวพี่น้อง เลี้ยวมาพ่อ พ่ออยู่นำพ่อ เห็นหยังก็อยากลูกชายนะพี่น้องเอ้ย โหดดอก เก็บภาพเพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดีพี่น้อง ไปแล้ว บ๊ายบาย